นิยายเสียงเรื่องเรือชีวิตนำมาจากผลงานเขียนของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัศมี กฤษณมิตร หรืออาจารย์หญิง ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นครูดีไม่มีอบายมุขของแผ่นดินในปี 2561 เป็นเรื่องสั้นจากประสบการณ์จริงของอาจารย์หญิงที่นำมาถ่ายทอดไว้อย่างน่าอ่านและมีข้อคิดที่มากด้วยคุณค่าแห่งการดำเนินชีวิต เป็นความโชคดีของข้าพเจ้าที่อาจารย์หญิงและคณะได้เดินทางมายังจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อเยี่ยมบ้านนักเรียนและพิจารณามอบทุนการศึกษา และยังได้มอบหนังสือวรรณกรรมเยาวชนอันทรงคุณค่าทั้งที่อาจารย์เขียนเองและหนังสือแปลจากภาษาสเปนอีกหลายเล่มให้กับทางโรงเรียนโกสัมพีวิทยา นอกจากข้าพเจ้าแล้วคงมีผู้ทำช่อง YouTube อีกหลายๆคนที่มีความตั้งใจจะทำคลิปประเภทเสียงอ่านหนังสือหรือนิยายเสียงแต่ก็จะมีข้อจำกัดเรื่องของลิขสิทธิ์ของผู้แต่งหรือสำนักพิมพ์ต่างๆจึงไม่สามารถทำได้ ครั้งนี้จึงถือว่าเป็นโอกาสและเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง ที่อาจารย์หญิงได้เอ่ยปากอนุญาตและสนับสนุนอย่างเต็มที่ให้ข้าพเจ้าได้ถ่ายทอดเรื่องราวจากตัวอักษรของอาจารย์ออกมาเป็นนิยายเสียง โดยไม่ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์แต่อย่างใด หากมีอานิสงส์อันใดพึงได้พึงบังเกิดจากการจัดทำนิยายเสียงเรื่องเรือชีวิตนี้ข้าพเจ้าขอยกความดีและบุญกุศลทั้งปวงกลับคืนสู่บุคคลซึ่งเป็นตัวละครในเรือชีวิตทุกๆท่าน และโดยเฉพาะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัศมี กฤษณมิตรหรืออาจารย์หญิงครูผู้ซึ่งเป็นบุคคลต้นแบบที่ดีงามของแผ่นดิน โดยครูบ้านนอกบอกเล่า เรื่องเรือชีวิต เขียน รัศมี กฤษณมิตร ภาพประกอบและรูปเล่ม ถาวรศิละคุณาภรณ์ พิสูจน์อักษรวิมลรัตน์เจนจรัสสกุล พิมพ์ครั้งที่1มีนาคม 2564 จำนวน 2,000 เล่ม ผู้จัดทำรัศมี กฤษณมิตร พิมพ์ที่เซนต์เทเรซาการพิมพ์กรุงเทพ What you are is what you have been. What you will be is what you do now. Buddha สิ่งที่เธอเป็น คือสิ่งที่เธอได้เป็นมาแล้ว สิ่งที่เธอจะเป็น คือสิ่งที่เธอทำอยู่ในขณะนี้ พระพุทธเจ้า คำนำ ขณะเป็นอาจารย์สาขาวิชาภาษาสเปนคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นเวลา 25 ปี พ.ศ. 2527 ถึง 2552 ฉันได้เป็นกรรมการหน่วยจุฬาชนบท ที่ให้โอกาสเด็กเรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์ เข้าศึกษาต่อณจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อีกทั้งได้ทำงานกับองค์กรทางพุทธศาสนาและคริสตศาสนาที่ส่งเสริมให้ทุนการศึกษาแก่เด็กยากจนในชนบท การทำงานนี้ทำให้ฉันได้สั่งสมประสบการณ์มาเป็นเวลานับสิบสิบปี ในการเยี่ยมบ้านนักเรียนที่ขอรับทุนในแทบทุกจังหวัดของประเทศไทย ครั้งหนึ่ง ปุ๊ รุ่นน้องอักษรศาสตร์ที่ทำงานอยู่นิตยสารพลอยแกมเพชรในขณะนั้น ได้ฟังเรื่องราวชีวิตของเด็กๆและผู้คนที่ฉันได้พบเจอ ปุ๊ถามฉันว่า ทำไมไม่เขียนเรื่องเหล่านี้มาลงในนิตยสารพลอยแกมเพชร ฉันก็ได้แต่สงสัยว่า แล้วใครจะอยากอ่านเรื่องราวอันแสนรันทดเหล่านี้กันเล่า ปุ๊ชวนให้ลองเขียนดูสัก 3-4 เรื่อง แล้วจะส่งให้พี่ชาลีบก.นิตยสารพิจารณา แล้วฉันก็ได้เล่าเรื่องจริงยิ่งกว่านิยายที่ฉันประสบมาลงในคอลัมน์เรือชีวิตถึง 75 ตอน ต้องขอบคุณปุ๊ผู้แนะนำ และพี่ชาลีผู้ให้โอกาส รวมทั้งขอบคุณยีเพื่อนสถาปนิกผู้ยินดีและเต็มใจ ออกแบบรูปประกอบและทำ artwork ให้หนังสือเล่มนี้ แม้ยีอยากจะวางมือแล้วก็ตาม ฉันคัดเรื่องที่เคยลงคอลัมน์ดังกล่าวออกมาจำนวนหนึ่งเพื่อทำหนังสือเล่มนี้มอบให้เด็กๆรุ่นใหม่ ที่ยังขอทุนสนับสนุนด้านการศึกษาที่ฉันยังคงพบเจอ เผื่อว่าบางทีเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้อาจจะส่งขวัญและกำลังใจ รวมทั้งเป็นแนวทางให้พวกเขาสู้ต่อไปจนกว่าจะถึงฝั่งฝัน รัศมี กฤษณมิตร หญิง คำขอบคุณ แด่แม่ผู้ยิ่งใหญ่ ขอบคุณแม่ที่เห็นเรื่องทุกข์ของคนอื่นเป็นเรื่องของตัวทำให้หนูได้รู้จักการเอาภาระในความทุกข์ของผู้อื่น ขอบคุณแม่ที่ไม่เคยดูถูกคน ทำให้หนูได้รู้จักการเคารพในศักดิ์ศรีของเพื่อนมนุษย์ ขอบคุณแม่ที่ไม่ผูกใจเจ็บคนที่ร้ายกับเรา ทำให้หนูมีหัวใจที่อิสระ ขอบคุณแม่ที่ไม่เคยบังคับให้หนูเป็นอย่างที่แม่ต้องการ ทำให้หนูเติบโตอย่างแข็งแรงและเป็นตัวของตัวเอง ขอบคุณแม่ที่รักหนูจนหมดหัวใจ ทำให้หนูรู้จักรักคนอื่นเป็นเช่นกัน แด่พ่อผู้เป็นความภาคภูมิใจ ขอบคุณพ่อที่สอนให้มีระเบียบ ทำให้หนูรู้จักคำว่าสะอาด ขอบคุณพ่อที่สอนให้ใช้เวลาอย่างมีความหมาย ทำให้หนูรู้จักคำว่าขยัน ขอบคุณพ่อที่สอนให้หนูรู้คุณค่าของสิ่งต่างๆ ทำให้หนูรู้จักคำว่าประหยัด ขอบคุณพ่อที่รักแต่แม่คนเดียวมิเสื่อมคลาย ทำให้หนูรู้จักคำว่าซื่อสัตย์ ขอบคุณพ่อที่ดูแลปู่ย่าของหนูตลอดมา ทำให้หนูรู้จักคำว่ากตัญญู ขอบคุณพ่อที่คิดถึงผู้อื่นก่อนตนเอง ทำให้หนูได้เห็นตัวอย่างที่แท้จริง ของการเสียสละ หญิง